ตรงกับงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่เมืองซาปา เมื่อเช้าสถานที่นี้ยังเป็นสถานที่ปล่อยตัววิ่งซาปาเทรล แต่พรุ่งนี้สถานที่จะเปลี่ยนไป เพราะว่าคืนนี้บังเอิญเป็นคืนวันไหว้พระจันทร์ ก็จัดสถานที่แตกต่างกัน เวทีเดียวกันเลย แต่ว่าเวทีจัดแตกต่างกันไป ประชาชนเวียดนามก็มาชมกันเยอะแยะ คึกคัก อากาศค่อนข้างหนาวเย็น มืดครึ้ม ดีที่ฝนไม่ตก ถ้าจำโบสถ์ได้ก็ข้างหลังจะเป็นโบสถ์คริสต์ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเวที ถัดไปโน่นเป็นโรงแรมที่พัก